ตายยัง
ทำอะไรอะลูก
อ่ะ
ทำอะไรอะ
เอายังไง
เอาละ
เอาขี่ม้าเอาจับเชือกไว้จับเชือกเอาโยกโยกไป เดี๋ยวจับเชือกโหนโหนโยกม้าเลย
โอ้ย
โอ้ยล้มล้มล้มโอ้โหขี่ม้าล้ม เอาลุกขึ้นเร็วเอาม้าลุกขึ้นมา เอาเชือกคลุมมันเอาเชือกคลุมมันไป เอาเชือกขี่ไป เร็ว ไปคล้องคอม้าไว้ลูก นี่อย่าลูกก็คล้องอย่างนี้ไง อ่ะลูกคล้องนี้แล้วลูกจับไว้อ่ะ นะลูกก็ขี่มัน
โอ้โอ้
อ่ะขี่ไป
ปุ้งปุ้งอะไรไปไหน
อะไรไปไหนอ่ะ ไม่มีอะไรเนี่ยอ่ะคล้องเนี่ยอ่ะ น้องจับไว้อ่ะไปขี่ม้าไป
ปุ้งปุ้ง โอ้ย
โอ้ยล้มอีกแล้ว น้องเหนื่อยอ่ะ
ทำไมจูงม้าอะลูกนะ ทำอะไรลูกอะ ฮะ ทำอะไรลูกบอกแม่ดิ
ทำอะไรลูกบอกแม่ดิลูก ลูกทำอะไรเนี่ย
ทำอะไรคะ
ทำอะไรคะลูก ลูกทำอะไรกับม้าเนี่ย
พี่ม้าชื่ออะไรลูก
ชื่อเก๋
ฮะ ชื่ออะไรคะ
มีชื่อเปล่าพี่ม้ามีชื่อเปล่า
พี่ม้ามีชื่อไหม ชื่ออะไรคะ ไหนบาดเจ็บหรือเปล่าเมื่อกี้ตกม้าบาดเจ็บไหม
บาดเจ็บทำไง
บาดเจ็บยังไง ฮะบาดเจ็บเดินขากระเพกมาหาพ่อหรือเปล่า ทำอะไรคะ
มา
ทำม้าอะไรอะลูก
เอาเชือกมา
เอาเชือกมาทำอะไร
ทำมา
ทำม้าอะไร ผูกม้าเหรอ
มา
ม้าชื่ออะไรคะ
ชื่อเก๋
ชื่อเก๋ ม้าชื่อเก๋ สีอะไรคะ
สีแดง
ฮะ ม้าสีอะไร ม้าสีฟ้า ม้าของใครคะ
ของน้อง
รักไหมคะ รักม้าไหม รักพี่ม้าเก๋ไหม
เก๋
แล้วเมื่อกี้ล้มตกม้า แล้วบาดเจ็บทำยังไง
อันนี้พี่ม้าชื่อเก๋อะลูก <laughs> พี่ม้าชื่อเก๋
แล้วบาดเจ็บตกม้าเมื่อกี้ต้องมาหาพ่อทำยังไงเดินขากระเพกหรือเปล่า ทำยังไงคะ
กำลังผูกม้าอยู่
อ่ะผูกม้าอยู่ทำไมพี่ม้าพี่เก๋ดื้ออะลูก พี่ม้าดื้อไหมลูก ดื้อไหมคะ ฮะ
พยายามผูกม้าอยู่